ในในนามที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ติดตามผลกระทบจากการชุมนุม อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในกรุงเทพมหานครที่ได้รับผลกระทบ กรณีของนายมารุตจันนวลที่สื่อมวลชนได้ทราบข่าวกันมาว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ ในกรณีที่เขาได้ไปงานเลี้ยงแสดงความยินดีกับเพื่อนร่วมงานที่ได้เลื่อนตำแหน่ง ประมาณตีสองกว่านะคะ แล้วก็ ไปส่งเพื่อน ตัวเองเป็นคนปทุมธานีไม่ไม่คุ้นเคยกับเส้นทาง ในกรุงเทพมหานคร ก็เหมือนหลงทาง แล้วก็ไปเจอแผงเหล็กกั้น ก็ลงลงรถแล้วยกแผงเหล็กกั้น ก็ถูกผู้ชายไม่ไม่ทราบจำนวนมามารุมทำร้ายตัวเอง แล้วก็ฟื้นมาอีกทีหนึ่งก็อยู่โรงพยาบาลนะคะ ก็รู้แต่ว่าถูกนำส่งมาที่โรงพยาบาลศิริราชในสภาพที่หมดสติ อันนั้นก็สภาพร่างกายของเขานั้นนะคะก็รู้สึกว่าสาหัสนะคะ หน้าบวมปูด จมูก ก็รู้สึกว่าจะเบี้ยวผิดรูปไปนะคะ ตามข่าวที่รายงานออกมา กระดูกบริเวณใบหน้า เมื่อเอ็กซเรย์แล้วก็หักหลายตำแหน่ง นะฮะ แล้วก็เลือดออกภายในตา กระจกตาถลน เลือดออกภายในโพรงช่องหู แล้วก็เยื่อแก้วหู ปัสสาวะเป็นเลือด มีมีรอยแผลโดนกระสุน เมื่อเอ็กซเรย์แล้วก็เห็นว่ากระสุนอยู่ในขาด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเอ่อ อาการที่บาดเจ็บสาหัสของคุณมารุตที่ที่โดน เพราะฉะนั้น ในกรณีนี้เนี่ยก็อยากจะขอความวิงวอนนะคะว่า เขาโดนข้อหาว่ามี ลูกระเบิดอะไรอยู่ในรถของเขา โดยที่เขาถูกนำส่งโรงพยาบาลนั้นเขาอยู่ในสภาพที่หมดสตินะคะ ดิฉันก็เลยขอความเป็นธรรม ในกรณีนายมารุตนี้ นะจาก เจ้าหน้าที่ตำรวจนะผู้ที่เกี่ยวข้อง ก็อยากที่จะให้แสวงหาพยานหลักฐานที่แท้จริง ระหว่างช่วงเวลาที่นายมารุตถูกทำร้ายไปจนกระทั่งถึง เวลาที่มีการตรวจพบอาวุธในรถของเขา ที่เป็นของกลางในคดีนี้เนี่ยให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ ว่า เกิดอะไรขึ้นระหว่างช่วงเวลานั้น ทั้งนี้ก็ตามประวัติตามข้อมูลที่เราได้ทราบจากการให้สัมภาษณ์ของญาตินายมารุตเนี่ย นายมารุตไม่มีประวัติในการใช้อาวุธเป็นเลย ยิ่งอาวุธที่พบในรถนั้นเขาก็ยิ่งไม่ไม่คุ้นเคยนะคะ แล้วเขาก็ ไม่เคยมีประวัติ ว่าต้องโทษใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ มีการขับรถมาคนเดียว ถ้าเกิดมียิงปืนขว้างระเบิดเนี่ยเขาจะทำยังไงมือหนึ่ง ขับรถด้วยทำด้วยอย่างนั้นหรือข้อกล่าวหาที่มีต่อเขาก็คงจะเก่งกว่าเจมส์บอนด์แล้วมั้งนะคะดังนั้นตรงเนี้ย ไม่มีประวัติต้องโทษ แล้วก็ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดสีใดทางการเมือง อันนี้เขายืนยันทั้งครอบครัวของเขา ก็ไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องพกพาอาวุธนะคะเนี่ยคือเป็นสิ่งที่อยากจะให้พนักงานสอบสวนและผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ช่วยแสวงหาข้อเท็จจริง เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ผู้ต้องหาด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ดิฉันถือว่า มีความเป็นห่วงเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชน ในกรุงเทพมหานคร แล้วก็ในเรื่องห่วงใยเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในกรุงเทพมหานคร ถึงอยากที่จะวิงวอนเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ฝ่ายสอบสวน พนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะ แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกทุกฝ่าย อย่าได้ เชื่อปักใจทันทีทันใด นะฮะขอให้เกิดความเป็นธรรมจริงๆด้วยการแสวงหาพยานหลักฐานโดยละเอียดนะคะอันนี้เป็นกรณีตัวอย่าง แล้วก็กรณีอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นมาอีกเนี่ยซึ่งเรามีความเป็นห่วงว่าอย่าได้ทึกทัก ว่า คนนี้เป็นผู้ร้ายเป็นผู้ที่ก่อเหตุทันทีทันใดนะคะเพราะว่าในขณะนี้นี่มีการร้องมาที่ศูนย์ของเราค่อนข้างจะเยอะมากเลยในเรื่องความรุนแรงที่กระทำต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ ก็อยากที่จะฝากเรื่องนี้ไว้ กับพนักงานสอบสวนและผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะจากศูนย์ติดตามผลกระทบจากการชุมนุมนะคะซึ่งก็อยากจะขอฝากหมายเลขโทรศัพท์ให้ทุกท่านได้เผยแพร่จะได้แจ้งข้อมูลข่าวสารเราจะได้ช่วยประสานงานให้ ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ ศูนย์ ห้า ห้า นะคะ ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ ศูนย์ ห้า ห้า และเบอร์โทรสาร ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ ศูนย์ แปด เก้า ค่ะขอบคุณค่ะ